สวัสดีครับพ่อ วันนี้น้องไดโนนำดอกพุทธศามาไหว้พ่อด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเหรอน้องไดโน
ใช่แล้วครับ และวันนี้มีนิทานภาพคำกลอนด้วยนะครับ ไปฟังคุณครูได้เลยนะครับ
นิทานภาพคำกลอนเรื่องวันพ่อแห่งชาติ พุทธบูชา มาลาเคารพ หนูขอน้อมนบ กราบครบแทนคุณ พุทธรักษานำพาเกื้อหนุน มอบรักอบอุ่น แทนคุณบิดร 5 ธันวานี้ วันดีชี้สอน จิตเอื้ออาทร ขอพรบิดา วันพ่อแห่งชาติ ประกาศรู้ค่า เด็กไทยนั้นหนา ราชาการุณ ทรงสอนแนวคิด ไม่ติดลงทุน พอเพียงเคียงคุณ ค้ำจุนประชา ทรงงานแสนหนัก ประจักษ์เรื่อยมา ทรงพระปรีชา ทั่วหล้าเปรมปรี เด็กเอ๋ยเด็กไทย ตั้งใจเรียนดี ชาติไทยชูศรี มากมีปัญญา ร่วมคิดร่วมทำ น้อมนำปรัชญา เศรษฐกิจเลอค่า หลักว่าพอเพียง เด็กไทยทุกคน รวยจนอย่าเกี่ยง เร่งสร้างชื่อเสียง อย่าเพลี่ยงพล้ำเผลอ ทำตามในหลวง ลุร่วงนะเธอ ทั่วโลกได้เจอ สุขเสมอชาติไทย อังกฤษวันละคำ
Father, father.
พ่อ พ่อ คำถามชวนคิดวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันอะไร ใช่แล้ว ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี แล้วดอกไม้สัญลักษณ์วันพ่อคือดอกอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกพุทธรักษาค่ะ